ลุ้นกันรายวันเลยนะครับเอาใจช่วยนะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่าแล้วจะมีการแทงข้างหลังกันเกิดขึ้นหรือเปล่ามีการไปแอบดีลลับกันหรือเปล่าที่จะตั้งรัฐบาลชุดผสมขึ้นมานะครับที่ไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลผลักพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน สูตรสองต่างที่หลายๆคน กำลังวิตกกังวลอยู่จะมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทนายคู่ใจนะครับวันนี้อยู่กับผมทนายปิยณัฐสุขยังนะครับเรียกว่าลุ้นกันรายวันเลยดีกว่านะครับสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลนะครับลุ้นกันนะครับว่าหลังจากที่มีภาพไปร่วมรับประทานอาหารกันแล้วเมื่อวานเนี่ยนะฮะวันนี้ก็มีการแถลงออกมานะครับจากคุณพิธานะครับแคนดิเดตหรือว่าที่นายกรัฐมนตรีนะครับว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่หลังจากที่พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับได้นัดรับประทานอาหารกันนะครับเมื่อวานก็จะเป็นภาพนะครับที่ชื่นมื่นนะครับมีการจับไม้จับมือกันนะครับแล้วก็แถลงคร่าวๆนะครับแล้วก็เมื่อวันนี้เนี่ยนะครับทางคุณทิมพิธาเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาแถลงนะครับว่าไม่กังวลนะครับว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอนนะครับแล้วก็จะสามารถดึงเสียงนะครับจากบรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอื่นๆเนี่ยนะครับเข้ามาโหวตให้ตนเนี่ยนะครับคืออย่างนี้ครับเงื่อนไขที่จะเป็นรัฐบาลแล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับจะต้องผ่านสองเงื่อนไขด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือเป็นเสียงข้างมากนะครับในสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็คือจัดสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงขึ้นไปตอนนี้เนี่ยโอเคว่ารวบรวมแปดพรรคการเมืองเนี่ยนะครับสามร้อยกว่าเสียงเนี่ยนะครับตัวเลขเนี่ยอาจจะบวกลบได้นะครับแต่ยังไม่เพียงพอสำหรับสองสภานะครับก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนั่นหมายความว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับจะต้องไปหาเสียงจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอื่นๆถ้ายกว่าสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยนะครับไม่โหวตให้เลยสักคนหรืออาจจะโหวตให้บางส่วนแต่ไม่ถึงอันนี้ก็จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้นะครับโอเคว่าถึงแม้ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับไปฟังสัมภาษณ์ของทางหัวหน้าพรรคนะครับทางคุณหมอชลน่านเนี่ยนะครับจะออกมาบอกว่าเฮ้ยหยุดโจมตีพรรคเพื่อไทยหยุดใส่ร้ายได้แล้วนะครับว่าตัวเองเนี่ยก็อยู่ในฝ่ายของฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยในวิถีการเมืองเนี่ยพรรคที่เป็นอันดับสองเนี่ยก็มักจะไปเป็นฝ่ายค้านนะครับแต่เนี่ยอันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยมันจับร่วมกันเป็นภาพที่มันยิ่งใหญ่แข็งแรงเนี่ยนะครับหยุดโจมตีได้แล้วว่าเอ้ยจะเหน็บมีดไว้ข้างหลังเนี่ยนะครับไม่มีแน่นอนแต่หลายๆท่านนะครับก็อดวิตกกังวลไม่ได้นะครับเพราะนี่คือการเมืองครับนั่นหมายความว่าเรื่องการเมืองเนี่ยมัน ล้วนแฝงไปด้วยเรื่องของผลประโยชน์ครับเป็นอำนาจการต่อรองอำนาจการเจรจาถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่หักหลังแน่นอนแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับถ้าหากว่าคุณทิมพิธาถูกคดีถือหุ้นของสื่อเนี่ยนะครับเล่นงานหรือแม้กระทั่งหาเสียงสมาชิกสวหรือสมาชิกสสท่านอื่นเนี่ยโหวตให้ไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกนั่นหมายความว่าคุณทิมพิธาเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ผมว่าคงจะมีแค่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับที่พรรคอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับจะต้องรวบรวมเสียงได้เกินครึ่งของสภาสสแล้วนะฮะต้องมานั่งกังวลว่าเอ๊ะจะได้เป็นนายกจะได้จัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่าประเทศอื่นก็ก็ไม่มีกันนะฮะทีนี้คนก็เลยกังวลว่าเอ้ยอย่างนี้เนี่ยถ้าก้าวไกลจัดตั้งไม่ได้เนี่ยเอ้ยมันจะเกิดสูตรสองขึ้นไหมโอ้โหมีสูตรหนึ่งมีสูตรสองด้วยนะครับอย่างกับสูตรผุย สิบหก สิบหก สิบหกนะครับสูตรที่สองเนี่ยนะครับเอ๊ะก้าวไกลจัดตั้งไม่ได้พรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งไม่ได้เป็นคราวของพรรคอันดับสองแล้วครับพรรคเพื่อไทยครับจะมีโอกาสไปจับมือร่วมรัฐบาลโดยดึงตังฝ้าของสองลุงมาทั้งลุงป้อมพลังประชารัฐดึงลุงตู่รวมไทยสร้างชาติดึงอนุทินชาญวีรกุลเข้ามาภูมิใจไทยแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เข้ามาแล้วผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านอย่างนี้เนี่ยต้องการเสียงพรรคพวกนี้เนี่ยนะฮะรวมกันก็สามร้อยกว่าเสียงเหมือนกันนะแล้วก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าๆเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้านต้องการเสียงสวอีกไม่เยอะนะครับก็จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลผสมได้นะครับอันนี้คือเรื่องที่ประชาชนเนี่ยนะครับเป็นกังวลกันอยู่นะครับทีนี้ต้องอย่าลืมว่าท้ายๆการเลือกตั้งเนี่ยนะครับทางเพื่อไทยถูกบีบจากตอนแรกอ้ำอึ้งอ้ำอึ้งไม่กล้าที่จะบอกว่าจะจับมือกับลุงป้อมหรือเปล่าเนี่ยนะครับ พอช่วงใกล้ๆเลือกตั้งก็จะเห็นได้ว่ามีการออกมา พูดนะครับว่าจะไม่จับมือแต่ทีเนี้ยพอเอ้ยถ้าหากว่าไปจับในภายหลังก้าวไกลจัดตั้งไม่ได้ไปจับมือกับลุงป้อมในภายหลังเนี่ย จะเป็นการ ผิดคำพูดต่อพี่น้องประชาชนหรือเปล่าโอเคว่าถึงต่อให้มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ก็ตามแต่อย่าลืมว่าเลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะส่งผลก็ได้นะครับกับการที่ไม่ตรงไปตรงมานะครับแต่ว่าหลายๆคนก็แย้งอาจจะแย้งผมนะว่าเอ้ยไม่เกี่ยวคุณอนุทินภูมิใจไทยเนี่ยก็บอกว่าไม่จับมือกับลุงตู่เมื่อเลือกตั้งปีหกสองนะครับเห็นไหมพอไปจับปุ๊บเนี่ยเสียงก็เพิ่มขึ้นไม่ได้ลดลงเลยอ่าอันนั้นก็เป็นความเห็นนะครับของ เอฟ ซี ทั่วไปนะครับทีนี้เนี่ยในฟากของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยถ้าถามความเห็นของผมเนี่ยผมก็มองว่าหลายๆคนตอนนี้ก็ไม่ออกมาพูดตรงๆกันหรอกนะครับแต่ลับหลังเนี่ยเนี่ยมันก็ต้องมีการดีลกันอยู่แล้วครับพรรคนู้นดีลพรรคนี้มั่วกันไปหมดนะครับก็อย่างที่สวบางท่านก็ให้ข่าวนะครับว่าตอนนี้ก็มีการดีลกันมีหลายสูตรเยอะแยะมากมายเผลอๆอาจจะไม่ได้มีแค่สองสูตรอย่างที่เราหยิบยกมาคุยกันด้วยซ้ำนะครับมีหลายสูตรเยอะมากนะครับแล้วก็พยายามที่จะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับทางก้าวไกลผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับแต่ว่าภายนอกเนี่ยถ้าออกมาพูดตรงๆเนี่ยมันน่าเกลียดมันก็ต้องให้เกียรติพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนแต่ถ้าเขาจัดตั้งไม่ได้ก็อันเนี้ยก็เป็นคราวของสูตรสองสูตรสาม ตามกันมาแหละนะฮะจนกว่าจะได้มีรัฐบาลใหม่แต่ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับมันก็มีปัญหาที่จะต้องให้แก้เรื่องบ้านเมืองในการบริหารเนี่ยนะครับมันก็ต้องบริหารกันต่อไปแต่ถ้าถามผมเนี่ยใจผมเนี่ยก็อยากจะให้พรรคอันดับหนึ่งเนี่ย เอาใจช่วยเนี่ยนะครับให้ตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วนะครับแล้วก็ให้ทางคุณทิมพิธาเนี่ยก็เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็ไหนๆเขาก็ชนะเลือกตั้งมาแล้วนะครับไม่ว่าเราจะเลือกหรือไม่เลือกเนี่ยนะครับเราก็ต้องให้เกียรตินะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับด้วยความสุภาพนะครับสำหรับใครที่ติดตามนะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ